ล่าสุดทางด้านปิ่น เก็จมณีได้ออกมาไล่ตอบคอมเมนต์จากชาวเน็ตถึงข่าวลือหลังโดนโยงคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าแล้วจากกรณีที่มีคำใบ้ในเพจจับโป๊ะดารา มีคู่รักดาราเซ็นใบหย่าไปหมาดๆซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าก็ทำเอาชาวเน็ตโยงไปที่คู่รักดาราดังอยู่หลายคู่ ซึ่งด้านคู่ของเจ เจตรินและปิ่น เก็จมณีก็เป็นอีกคู่ที่เป็นหนึ่งในรายชื่อที่โดนโยง และก่อนหน้านี้ทางด้านปิ่น เก็จมณีเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่ากำลังใจที่ดีที่สุดมาจากตัวเองสร้างได้ทุกวัน ซึ่งก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงแห่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ล่าสุดทางด้านปิ่น เก็จมณีได้ออกมาแชร์บทความว่าถ้าเขารักเราจริง อะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ เขาจะไม่ทำ แต่ถ้าเขาทำนั้น เพราะเขารักแค่ตัวเขาเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากเกิดเรื่องแล้วต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายว่าขอเป็นกำลังใจให้พี่ปิ่นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ กอดกอดเป็นกำลังใจให้พี่ปิ่นทุกๆเรื่องเลยนะคะ ซึ่งทางด้านปิ่น เก็จมณีก็ได้เข้ามาตอบกลับแทบทุกข้อความเลยทีเดียว